นี่ ปลาเล่นที่เผลอครับปลาเล่นที่เผลอ กำลังตั้งกล้องอยู่ครับเมื่อกี้นี้ นี่ครับโอ้
โอ้ยไงท่านผู้ชม
นี่ครับสายดีมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่
นี่ครับรำปีศาจท่านผู้ชมมาครับ ยอดครับ หลังจากรอมาประมาณ2 ชั่วโมงนะเพิ่งกิน ไอ้สวยผู้ชมตัวสวยแบบนี้ ยอดนะ ไปข้างบนนู้นนะ
อยู่วะ อยู่อีก โอ้ปลา <laughs> นี่ครับ พูดไปขัดคำตัวเล็กก็ต้องมาเลยไปครับจะดู โอ้
โอ้ยอ้วนอยู่พี่แดง อ้วนอยู่อ้วนอยู่ภูมิใจไหมเนี่ย
ภูมิใจครับ
โอเค
ไซส์กำลังท่อเลยครับนี่ครับ
ก็ระหว่างรอปลากินนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงแล้วผมก็ตกกับพี่แดงมาได้ประมาณครึ่งวันนะฮะ ก็จากการสังเกตเนี่ยวันนี้ปลามันค่อนข้างที่จะระแวงมากระแวงจริงๆท่านผู้ชมกินย้อนเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาวิธีการแก้นะครับซึ่งการตกหมายลักษณะแบบเนี้ยพื้นข้างล่างก็เรียบนะพี่แดงนะ
เยี่ยมอยู่ครับ
เรียบแต่ว่ามันกินระแวงท่านผู้ชมปกติปลาพื้นเรียบน่าจะติดดีนะ
ครับผม
น่าจะติดดีวันนี้ผมก็เลยหาวิธีการแก้ก็คือวันนี้เราจะใช้เป็นตะกร้อวิ่งเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมตะกร้อวิ่งสั้นเหมือนเดิมนะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ชุดหน้าเนี่ย เราจะทำให้มันยาวขึ้นนะฮะยาวแบบนี้เลยเนี่ย ปกติผมทำแค่นี้เองครับทำประมาณนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยนะความยาวชิ่งแต่วันนี้ผมเล่นนิ้วกลางเลย ยาวสุดๆนี่ วันนี้เราก็ลองเปลี่ยนกันมาได้ครึ่งวันก็ถือว่าได้ผลพี่แดงนะได้ผลอยู่นะ
ได้ผลครับ
ก็เม็ดโฟมวันนี้บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เป็นโฟมเล็กนะพี่แดงกับผมใส่โฟมเล็กมันก็ไม่ค่อยจะกินนะกินโฟมกลางพี่แดงนะ
ครับตรงกลางครับผม
ลอยๆหน่อยลอยๆหน่อย ลอยๆนิดนึงนะท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันพื้นก็สะอาดขึ้นมาก็ไม่มีอะไรแต่ก็ไม่มีอะไรติดตัวเบ็ดนะก็ยังงงอยู่เหมือนกัน ก็ปลาเนี่ยมันจะกินออกแนวเหยื่อแช่ๆพี่แดงนะ
ใช่ครับผม
แช่ๆหน่อยถ้าเกิดน้ำมาตกที่จุดผมตกนะมันจะกินเหยื่อประมาณสัก2 ชั่วโมงถึงหรอวะ นะ
มาชั่วโมงกว่า
แช่ ชั่วโมงกว่านะ
ครับผม
ประมาณชั่วโมงกว่าถึง2 ชั่วโมงท่านผู้ชม เพราะว่าปกติที่เราตกกันก็แช่ประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงใช่ไหมแต่อันนี้เราแช่ประมาณชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงเลยนะ มันก็จะกินแบบว่า step ของมันก็คือจะกินแบบกินกินหยุดหยุดนะ
กินนี้หยุดครับ
กินกินหยุดหยุดแล้วก็ กินอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมันจะไม่กินแบบต่อเนื่องนะเพราะปลามันระแวงมากโอ้โหโคตรระแวงเลยเนี่ยระแวงจริงปลากินประมาณ โอ้เยอะนะวันนี้กินเยอะนะท่านผู้ชมกินเยอะมากแต่ว่ากินย้อนกินแบบสายห้อยมาเลยนะวัดวืดหมด เดี๋ยวเราลองแก้ดูว่าจากครึ่งวันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็ครึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยมันใช้ได้ผลมากเลยเดี๋ยวลองดูนะฮะว่า แบบนี้ จะเสร็จแล้วไหมปลาหรือว่าเราจะเสร็จมันฮะลองดูกัน
แล้วอยู่คันนี้อยู่แล้วตึงแล้ว อยู่คันนี้อยู่
แดงโกโปรถ่ายไปแดงโกโปรไปถ่ายไป
เอาอีกแล้วครับ รอบบ่ายครับรอบบ่าย
โอ้โหเท่ากันเลย
ดูสายเท่ากันเลยครับดูครับ
ผู้ชมดูพี่แดงพาผมตกไปข้อเดียวกันเลยพี่แดงนะนี่ครับ
สายเดียวกันเลยครับนี่
ปลาบ่ายเนี่ยปลาบ่าย ได้ครับ
ใหญ่ปะ ปลาติดแล้วปลาติดแล้ว นี่
สวยอ่ะไอ้สวยอ่ะ
ไอ้สวงมาขึ้นมาแล้วครับนี
ไอ้สวยอ่ะพี่แดงไอ้สว่ยอ่ะไม่ใหญ่หรอกไอ้สวยอ่ะ
นี่ครับ
นี่ฮะ
เหยื่ออะไรครับ
อย่าปีศาจท่านผู้ชม
นี่
นี่ฮะอย่าลืมนะครับนี่ฮะ
ครับผม
ไอ้สวย
โอ้ตัวเล็ก มันคันโกกเลยฮะ <laughs> ปลาท้องป่องครับดูครับเดียว <laughs> นี่ โอ้ยสุดยอดแล้วครับ นี่ครับสายสวยมาแล้ว
กินห่างๆนี่กินห่างมากท่านผู้ชมปลามันระแวง
หลุดเลยครับ หล่นได้
ข้อใหญ่ปลาข้อใหญ่
จับเลยจับเลยเลย
นี่นะโทษเลย
ใส่พื้นเลย
นี่ครับ เจอเดินเข้าให้ยังท่านผู้ชมเคาะว่า เกือบหลุดแล้วเนี่ย ตัวนี้ไซส์ประมาณสัก3 ขีด 4 ขีดท่านผู้ชมใหญ่มากใหญ่จริงตัวนี้ นึกว่าพี่แดงหลอกเมื่อกี้ผมเลย
ขากลับไง มาแล้วนี่ มาแล้ว ใสสวยครับใสสวย ใสสวยครับนี่ครับท้องป่องเลยครับนี่
ท้องป่องนี่คือท้องไงพี่
กินลำเยอะหน่อยครับ
ป ลาท้องกันแล้วเอาใหม่
ปลาท้องครับท้องป่อง
ปลา นี่ท่านผู้ชมดูอุ้ยลงสมบูรณ์มากปลานี่ท่านผู้ชม นี่ไงใหญ่ใหญ่ใหญ่ดูไซส์ นี่นะ สุดยอดนะก่อนกลับบ้านครับผู้ชม
อืม
เนี่ยสวยๆเลย ดูท่านผู้ชม ดูขยะโอ้โห อะไรเนี่ย ตายแล้ว
เขาขยะครับ ก็มากินแล้วก็ไม่เก็บกันครับ เป็นแบบนี้ฮะ หมายตกปลา โอ้ ทำกันได้
แมวว่าใส่ปลาพี่
ฮะ
<laughs> ขาย
เผาหมดครับ ผมบอกให้ถ้าของอยู่ที่ผมเผาหมด
เผารถด้วยอะ
เผาทำไมรถ <laughs> เผากลับบ้านยังไงนะ
อะไร โอ้ เผาหมดเผาเบ็ดได้ไงต้องเอากลับ ได้เหรอ นี่ครับท่านผู้ชมดูผลงานปลานะวันนี้ <coughs> ไซส์ก็พี่แดงเอาฝ่ามือทาบตรงกลาง นี่ครับไซส์ สวยๆก็ความจริงแล้วเนี่ยบ่อฝายของบ้านฉางตรงเนี้ยมันจะกินดีช่วงไหนพี่แดงบอกท่านผู้ชมท้ายคลิปหน่อย
กินนะซ้ายขวาครับ
กินซ้ายขวาแล้วน้ำขุ่นกับน้ำใสตอนนี้น้ำมันขุ่นอยู่มีผลไหม
มีครับมีผลกับน้ำด้วยครับตอนนี้ก็ ถ้าน้ำขุ่นเนี่ยปลามันจะกินระแวงระแวงระแวงคือแบบว่า มันกินไว้จัดนะครับถ้าน้ำใสมันกินจัดอยู่
ก็ตอนนี้ก็พอมีตัวนะพี่แดงนะพอมีตัวถ้าท่านผู้ชมจะมาตามคลิปผมก็มาเลยนะตอนนี้ก็มันก็กินอยู่ท่านผู้ชมแต่กินไม่จัดนะครับ
ใช่ครับ อืม
ก็ มันจะกินจัดช่วงน้ำใสพี่แดงนะ
ใช่ครับผมครับ
ก็ผลงานวันนี้ก็สูสีท่านผู้ชมสูสีอยู่นี่ฮะไซส์สวยๆพอได้แล้วทอดอยู่นี่ฮะ ก็ไซส์เท่ากับดอกกายหนองปลาไหลครับพอๆกัน
อย่าไปเยอะ
นี่นะ
ปลากินพอกินพอไม่ต้องไปเยอะมาก้
โอ ยอยากจะเยอะแหละแค่นี้พูดเยอะ
<laughs> เดี๋ยว
ก็สำหรับน้านะครับที่ดูคลิปนี้นะครับก็ถ้าเกิดถูกใจนะอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็คลิปหน้าเนี่ยผมจะพาน้าไปตกที่ไหนก็ต้องลองติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมพี่แดงครับนี่ครับ
ครับผม
ก็ต้องขอตัวจากลากันนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ